ผมคิดว่าการทำบอนไซนี้ไม่ใช่เรื่องยากแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ คนก็สามารถทำบอนไซได้นะครับ ผมคิดว่าการทำบอนไซนี้ไม่ใช่เรื่องยากแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ทุกคนก็สามารถทำบอนไซได้นะครับ มือใหม่ก็สามารถทำได้นะครับ อยู่ที่การฝึกฝนแล้วก็การเรียนรู้ฝึกทำบ่อยๆนะครับ ก็สามารถทำบอนไซ ออกมาได้นะครับ การทำบอนไซนี้ก็เป็นการฝึกสมาธินะครับ แล้วก็เหมือนเป็นการที่เราได้ทำงานอดิเรกนะครับ ได้ทำงานที่เรารัก เราก็จะเกิด เหมือนว่าเราได้ทำในสิ่งที่เราชอบนะครับ เราก็จะมีความสุข ในการที่เราได้ทำสิ่งที่เราชอบนะครับ แล้วก็ได้พบปะเพื่อนฝูงในในวงการเดียวกัน และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการเล่นบอนไซนี้เราก็ สามารถสร้างรายได้จากการขายบอนไซได้นะครับ เพื่อมาเป็นรายได้เสริม เพื่อที่ที่จะนำมาใช้จ่ายเอาภาระ ค่าใช้จ่ายบางส่วนได้นะครับ เป็นสามารถเป็นรายได้เสริมให้กับเราได้นะครับ ในการทำบอนไซ ไม้แต่ละต้นของสวนผม นี่นะครับก็จะมีเรื่องราวประวัติความเป็นมาสตอรี่ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ต้นนี้ก็เป็นตะโกหนูนะครับ ตะโกหนูต้นนี้เป็นของเพื่อนผม เพื่อนผมไม่มีเวลาเลี้ยงต่อนะครับ ก็เลยนำมาขายต่อให้ผม ต้นนี้ก็มีลีลาที่อ่อนช้อยนะครับ มีลีลาที่สวยงาม ทางสวนผมนี้นะครับ ยังมีบอนไซสวยๆอีกหลายต้น เดี๋ยววันนี้ผมจะพาดูสัก สองสาม ต้นนะครับ แล้วก็มาถึงต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็มีประวัติความเป็นมานะครับ ต้นนี้เป็นเป็นเพมหน้าไต้หวันนะครับ ก็มีประวัติความเป็นมาที่เป็นไม้ที่ผมไปเดินเที่ยวงานสวนหลวงนะครับ สวนหลวงรเก้า แล้วผมก็เห็นเป็นตอโครงสร้างมามีแค่ กิ่งหนึ่งนะครับ กับลำต้นนะครับ มีแค่กิ่งหนึ่งมาอย่างเดียวนะครับ ผมก็มาสร้างกิ่งสองแล้วก็กิ่งหลัง กิ่งหน้าแล้วก็ยอดนะครับ ต้นนี้ก็เป็นเพมหน้านะครับ ต้นนี้ก็เป็นตะโกหนูนะครับ ตะโกหนูตรงต้นนะครับ ต้นนี้ก็ได้มาจากแถบอยุธยานะครับ ซึ่งเป็นแหล่งตะโกหนูเลยนะครับ ต้นนี้ ได้มาจากแถบอยุธยานะครับ ซึ่งผมเห็นโครงสร้างต้นนี้เป็นไม้ตะโกหนูที่มีรากรอบนะครับ ผมก็เลย ขอแบ่งปันมานะครับ ซึ่งไม้ ซึ่งไม้สวน ซึ่งบอนไซสวนผมนั้นยังมีอีกมากมายนะครับ ก็รอให้เพื่อนๆได้เข้ามารับชมนะครับ รอให้เพื่อนๆเข้ามาศึกษาหาความรู้ได้นะครับ สวนผมเนี่ยยังมีไม้อีกหลายต้นนะครับ วันนี้ผม พาชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้าผมจะพามาชมใหม่นะครับ สวัสดีครับ